มีคนเคยถามนะคะพี่โหน่งนะว่าเอ๊ะทำไมคนไทยถึงมาอยู่ที่ต่างประเทศกันเยอะแยะนะคะ วันนี้ก็พอดีมีเวลานะคะนั่งอ่านหนังสือแล้วก็มาทานกาแฟชิลๆนะคะก็ ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันจริงๆพี่โหน่งเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ย20 ปีที่แล้วนะคะเพราะว่าทำงานด้วยนะทำงานอยู่กับสายการบิน ขออนุญาตนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเย็น คือทางสายการบินที่พี่โหน่งอยู่เนี่ยเขาอนุญาตให้สามารถที่จะย้ายเบสมาอยู่ที่ลอนดอนได้นะคะตอนนั้นพี่โหน่งก็ยังคิดสองจิตสองใจ ว่าจะย้ายมาอยู่ทำเป็น short haul ดีไหมก็คือบินแบบกรุงเทพเอ้ย sorry บินลอนดอน นะแล้วก็ในยุโรปนะคะในฝรั่งเศส ลอนดอนฝรั่งเศสอิตาลี อัมสเตอร์ดัมสวิสอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่สายการบินที่พี่โหน่งทำงานเขาเดินทาง ก็จะเป็นเขาเรียก short haul นะคะ แต่อย่างกรุงเทพลอนดอนเนี่ยเป็น long haul อย่างที่พี่โหน่งเคยทำทีเนี้ยหัวหน้าของพี่โหน่งถามว่า you ไม่อยากย้ายมาอยู่ base ที่ลอนดอนหรออะไรอย่างเงี้ย ก็คงรู้ว่าพี่โหน่งมีแฟน เป็นคนอังกฤษนะคะตอนนั้นก็ยังคบกัน แต่ยังไม่ได้แบบเลือกว่าจะตัดสินใจ จะใช้ชีวิตกับคนไหนนะคะก็คบดูใจกันอยู่ ทีเนี้ยก็ แต่ไม่ได้คบหลายคนนะคะคบทีละคน <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิด <laughs> คบทีละคนดูใจทีละคนอ่ะเรามาเข้าเรื่องเรานะคะ เข้าเรื่องของเรา เรื่องของเราก็คือทำไมคนไทยถึงอยากมาอยู่ที่อังกฤษหรืออยู่ต่างประเทศกันมากเราจะเห็นผู้หญิงไทยมาแต่งงานแล้วใช้ชีวิตที่นี่ค่อนข้างเยอะที่ เยอรมันที่อัมสเตอร์ดัมที่ยุโรปที่อเมริกาที่สวิสนะคะที่ ลอสแอนเจลิสนิวยอร์กเนี่ยเยอะมากๆนะคะ หนึ่งแน่นอนเขาก็มี นะคะชายฝรั่งที่หลงรักเขานะคะหรือว่าหนุ่มฝรั่งที่หลงรักนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะคะไม่ว่าจะเป็นรักเพศเดียวกันหรือว่ารักต่างเพศกันนะคะรัก เพศเดียวกันหรือว่ารักต่างเพศนะคะ ก็ขอให้มีคนที่รักเราคนที่อยากจะสนับสนุนเรานะคะอันนี้เป็นเรื่องแรกนะคะ นอกจากอีกกรณีหนึ่งที่มาอยู่ในลักษณะมาทำงานนะคะก็คือมาซื้อตัวเลยก็ซื้อตัวให้มาทำงานที่นี่เลยอย่างเช่นคุณหมอ วิศวะเก่งๆสถาปนิกเก่งๆนะคะ ทนายความเก่งๆอะไรต่างๆนะคะอันนั้นก็เป็นลักษณะที่แบบหรือนักธุรกิจนะคะที่มาทำธุรกิจที่นี่ก็ซื้อตัวมานะคะ ทีนี้ในกรณีที่เรามาเองนะคะ เรามาเองก็แน่นอนว่าต้องมากับ Family นะคะ หรือว่ามาเรียนหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในระยะสั้น บางคนเรียนหนังสือถึงกำหนดนะคะ ก็สามารถ apply ได้นะคะ อยู่ในระยะเวลาที่เขากำหนด 3 ปี 4 ปีนะคะ ก็สามารถที่จะ apply permanent ได้ แต่ต้องมีงานทำนะคะนี่นักเรียนในกรณีนักเรียนอยาก apply permanent นะคะ ที่แคนาดา apply ได้ แต่พี่หนงไม่มั่นใจว่าที่อังกฤษ apply ได้ไหมนะคะ อีกในกรณีหนึ่งก็คือในกรณีที่มีครอบครัวอยู่ที่นี่นะคะ ก็สามารถ apply ได้นะคะ สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะทำไมคนไทยถึงชอบมาอยู่ที่ต่างประเทศกันนะคะ นอกจาก สามารถที่จะได้สิทธิ์ในการทำงานแล้วนะคะ ที่นี่ขั้นต่ำในชั่วโมงการทำงานจะอยู่ที่ average อยู่ที่15ถึง19 ปอนด์นะคะ ถ้าพี่หนุ่มจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณสัก 700-800 บาทต่อชั่วโมงนะคะ แต่นั้นคืองานแบบงานที่ไม่ได้ใช้ skill นะคะ งานที่ไม่ใช่ เรียนจบมาจากสาขานั้นโดยตรงนะคะ งานที่ใช้ความรู้ความสามารถนะคะ อันนี้คืองาน อันนี้คือเขาเรียกมาตรฐานขั้นต่ำเหมือนบ้านเรา 300 บาทนะคะ อันนี้คือมาตรฐานของเขาอยู่ที่ประมาณ 700-800 บาท นี่มาตรฐานขั้นต่ำนะคะ แต่ถ้าเราเก่งกว่านั้น เรามีวิชาความรู้มีการศึกษานะคะก็จะเป็นอีก rate หนึ่งนะคะ อันนี้พี่หนงพูดให้ฟังว่า rate ขั้นต่ำนะคะ ทีเนี้ยโอเค 700 800 บาทต่อชั่วโมงทำงาน 18 ชั่วโมงนะคะ ไม่เกิน 10 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็อยู่ที่ประมาณหรือ 6 ชั่วโมงนะคะ 8 5 40 8 6 18 ก็ประมาณวันละ 5,000 บาทนะคะ วันละนะคะ วันละ 5,000 ก็เหมือนกับเรา ทำงานทัวร์ไหมคะเนาะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทำงานทัวร์อยู่ประมาณวันละ 5,000 วันละ 10,000 นะประมาณนี้เลยนะคะ แต่ที่คนที่อยากจะมาอยู่ที่นี่นะคะ คนที่อยากจะมาอยู่ที่นี่เพราะว่าอีกสาเหตุหนึ่งด้วยนะคะ เรื่องระบบการรักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็สิทธิในการคลอดบุตรนะคะกับสิทธิในการศึกษาต่อของบุตรด้วยนะคะ สามารถเรียนฟรีนะคะ จนถึงขั้นมหาวิทยาลัยนะคะ มหาวิทยาลัยทางมหาวิทยาลัยทางรัฐบาลเนี่ย subsidy ประมาณ บางส่วนนะคะ ไม่ทั้งหมด แต่ว่าก็ subsidy ให้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะกู้เงินเรียนได้ด้วยนะคะ พี่หน่งว่าน่าจะประมาณ subsidy ประมาณ1 ใน 3ของค่าเทอมนะคะสำหรับระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยอย่างพี่หน่งเนี่ยอยากมาเรียนต่อปริญญาเอกนะคะเพราะพี่หน่งเรียนด้านกฎหมาย พี่หน่งอยากมาต่อเลยนั่นด้านปริญญาเอกให้จบ แต่ว่าตอนนี้ก็มีความชอบที่หลากหลายออกมาแล้วนะเริ่มชอบเรื่องทางด้านจิตวิทยานะคะ อาจจะมาทำหัวข้อคอนเทนต์เกี่ยวกับจิตวิทยาการใช้ชีวิตของครอบครัวนะคะทำยังไงให้เรามีครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขและมีความรักเลือกผู้ชายให้ถูกนะคะ เลือกคู่ให้ถูกนะคะ เลือกคนยังไงที่เป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนที่เราจะใช้ชีวิตร่วมจนนาทีสุดท้ายร่วมกันนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงไทยบางทีก็เลือกผิดเลือกถูกนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายก็เป็นนะคะก็การใช้ชีวิตให้มีความสุขส่วนหนึ่งของการมีชีวิตที่มีความสุขก็คือการมีครอบครัวที่ดีด้วยนะคะ จะเลือกคนที่ถูกต้องเลือกคนที่สนับสนุนนะคะ เลือกคนที่ไว้ใจได้และเลือกคนที่เราเชื่อใจได้นะคะ ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ว่าเรายังสวยหรือว่าเราไม่สวยแล้วนะคะ ยังจะไปมองคนอื่นอยู่เรื่อยๆหรือเปล่านะคะ ก็แต่ละคนก็จะมีแนวความคิดไม่เหมือนกันพี่หน่งมีมาตรฐานนะมาตรฐานของพี่หน่งว่าพี่หน่งก็จะไม่เลือกใครที่พี่หน่งรู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วต้องหวาดระแวงตลอดเวลานะคะ ว่าเขาจะซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานของคนนะคะเพราะฉะนั้นอย่างการเรียนนะคะ การเรากลับมาที่เรื่องของเรานะคะ การเดี๋ยวออกทะเลอีกนะคะ การเรียนเขาก็ทางรัฐบาลก็สปอนเซอร์เรื่องการเรียนนะคะด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เขาอยากมาอยู่ที่นี่นะคะคือถ้ามีบุตรนะคะ ก็รัฐบาลก็ให้โอกาสบุตรได้เรียนหนังสือสูงสุดเท่าที่บุตรต้องการนะคะ แล้วก็รวมทั้งการรักษาพยาบาลนะคะ สิทธิ์ตั้งแต่คลอดบุตรนะคะทำ เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนะคะ เลี้ยงดูถ้าตกงานนะคะนี่ก็สำคัญเรื่องถ้าตกงานแล้วเขารับผิดชอบดูแลเขาให้เป็น เงินเลี้ยงดูนะคะ ยามที่เราขาดงาน ก็บางคนก็ apply กัน พี่หน่งจำได้ว่าเคยถามพี่ๆพี่ๆบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าปอนด์นะคะ ประมาณ 100ถึง200 กว่าปอนด์ต่อ week นะคะ ต่อ week ก็ตกประมาณ 800 ปอนด์ก็อยู่ที่ประมาณตอนนี้ปอนด์40 กว่าบาทนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท ก็พออยู่ได้นะคะ 30,000 กว่าบาทพออยู่บ้านอยู่ได้ แล้วก็สามารถที่จะ apply ขอบ้านรัฐบาลได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ตกงานนะคะ เขาจะมี เหมือนกับดูแลนะคะ ดูแลทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยให้นะคะสำหรับคนที่มาอยู่แล้วเกิดไม่รักไม่ชอบกันเลิกกันนะคะเขาก็ดูแลเรื่องบุตรนะคะ ค่าใช้จ่ายของบุตรขั้นต่ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องการศึกษาของบุตรด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นสิทธิ์ของผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่ชอบมาอยู่ที่นี่ก็ทราบว่าตัวเองก็จะได้รับการเลี้ยงดู ได้รับการปกป้องอย่างดี แล้วก็ได้รับสิทธิ ที่ ไม่โดนทอดทิ้งนะคะ ให้ต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว หรือว่า สามีเคยส่งเสียเลี้ยงดู แล้วสามีไปมีคนใหม่ หรือว่าไม่รักไม่ชอบกันแล้วตัดสินใจแยกกันนะคะ แล้วใครจะเป็นคนเลี้ยงดูบุตร ค่าใช้จ่ายของบุตรใครจะเป็นคนดูแลที่นี่เขาดูแลเรื่องกรณีเหล่านี้ให้ด้วยนะคะ เรื่องกรณีที่หย่าร้างกันนะคะ แยกกันอยู่หรือสามีไม่ส่งเสียนะคะ บุตรดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายขั้นต่ำของบุตร แล้วก็ค่าเล่าเรียนนะคะ การศึกษาให้บุตรด้วยที่พักนะคะ แล้วก็เงินใช้จ่ายนะคะ ทั่วไปของแม่ด้วย ซึ่งอันนี้นะคะเป็นระบบนะคะสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ แล้วก็ ดูแล ชีวิตนะคะ การใช้ชีวิตนะคะ ของแม่และเด็กด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยอยากจะมาอยู่ต่างประเทศกันนะคะพี่หน่งไม่แน่ใจว่าอเมริกาได้รับสิทธิ์อย่างนี้หรือเปล่าแต่ที่อังกฤษจะมีสิทธิ์ประมาณนี้นะคะ เนื่องจากหลังจากที่เราอายุมากแล้วไม่สามารถทำมาหากินได้แล้วนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะอายุมากก็คือเกิน60ปีไปแล้วนะคะหรือว่า70ปี80ปีแล้วจะมีคนเลี้ยงดูไหมถ้าเรามาอยู่เมืองนอกนะคะเกิดคนที่ไม่มีบุตรนะคะใครจะเป็นคนเลี้ยงดูสมมุติว่าคู่สมรสเสียชีวิตไปแล้วใครจะดูแลเราต่อนะคะบางคนก็บอกว่าฉันจะต้องมาอยู่คนเดียวเดียวดายอยู่ในต่างประเทศหรือเปล่านะคะ ทางรัฐบาลก็ดูแลนะคะก็มีบ้านให้เป็นเขาเรียกโฮมสำหรับคนแก่นะคะดูแลมีหมอมีพยาบาลดูแลอาหารการกินยารักษาโรคต่างๆให้จนนาทีสุดท้ายนะคะพี่หน่งเพิ่งเดินผ่านไป เป็นเหมือนโรงแรมเป็นเหมือนที่พักนะคะเป็นเหมือนที่พักสำหรับคนที่จะเสียชีวิตนะคะแล้วก็ต้องใช้บั้นปลายชีวิตของตัวเองนะคะอยู่ในสถานที่เขาเรียก hospital นะคะใกล้ๆบ้านพี่หน่งก็มีอยู่ที่หนึ่งนะคะก็คือถ้าคุณเป็น เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงนะคะมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ดูแลเราจนนาทีสุดท้ายเลยนะคะ ก็ถือว่า ระบบการดูแลนะคะการรักษาพยาบาลนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยการศึกษานะคะ ค่อนข้างที่จะดูแลตั้งแต่เกิดจนนาทีสุดท้ายของชีวิตเลยก็ถือว่า เป็นประเทศที่ดูแลประชากรของเขาอย่างดีเยี่ยมมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ในความคิดของพี่โหน่งนะคะก็คิดว่าถ้าประเทศไทยนะคะ ได้ดูแลนะคะคนของเรานะคะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างดีนะคะก็คงไม่มีสมองไหลนะคะอยากไปอยู่ต่างประเทศกันนะคะ อย่างเช่นช่วงโควิดนี้นะคะถ้ารัฐบาลได้ดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วยมีเตียงสนามมีอะไรซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ก็มีอาสาสมัครเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันมากมายเลยนะคะพี่หนุ่มก็ดีใจมากๆเลยที่คนป่วยไม่ถูกทอดทิ้งคนแก่ไม่ถูกทอดทิ้งนะคะให้เอาไปปล่อย รับมาแล้วแล้วไปปล่อยเขาไว้หน้าโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลบ้างนะคะที่เห็นข่าว ที่ถ่ายทอดออกมาก็ทำให้รู้สึกสลดใจมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เชื่อว่านะคะเมื่อเรามีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นร้ายแรงกับบ้านเราก็จะทำให้ รัฐบาลไม่นิ่งนอนใจที่จะดูแลคนของเขานะคะเพราะเราทราบแล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างฉับพลันแบบนี้เราต้องแก้ปัญหาต่อไปในอนาคตยังไงพี่หน่งเชื่อว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นกับเราเป็นประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้เสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเจ็บไข้ได้ป่วยจากโควิดไม่ว่าการใช้ชีวิตนะคะไม่ว่าการตัดสินใจใดๆในชีวิตนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราย่อมเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะสิ่งใหม่ๆนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเช่นกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกๆคนด้วยนะคะที่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ลำบากใจมากนะคะลูกสาวพี่หนุ่มก็บ่นอยู่นะคะว่า จำนวนคนเสียชีวิตมากขึ้นมากขึ้นจำนวนคนป่วยมากขึ้นมากขึ้นนะคะพี่หนุ่มก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าก็ จะเอาอยู่นะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ ล้างมือให้บ่อยๆนะคะใส่แมสตลอดเวลานะคะแล้วก็ถ้าล็อกตัวเองอยู่ที่บ้านได้ทำกับข้าวทานกันนะคะที่พี่หน่งเคยรณรงค์ให้ทำกับข้าวทานกันตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ปลูกผักสวนครัวนะคะอย่างที่พี่หน่งปลูกที่บ้านนะคะ ก็เป็นตัวอย่างนะคะเป็นรณรงค์เล็กๆน้อยๆเชื่อว่าคนไทยเก่งๆมีมากมายนะคะที่ปลูกผักทานเองปลูก ตะไคร้ใบมะกรูดเราปลูกกันอยู่แล้วนะคะที่บ้านเกือบทุกบ้านก็มีอยู่แล้วนะคะ กะเพราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ พยายามนะคะเราอาจจะต้องไปอยู่ในสังคมที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเราช่วยเรา ดูแลตัวเราเองได้เนี่ยก็ไม่เป็นภาระของสังคมนะคะก็ หวังว่า เราจะผ่านไปด้วยดีนะคะ หวังว่าประเทศไทยก็คงจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไป
All about trying to become a future champion. Hopefully it will inspire younger generation, but also for anybody, anyone who rides a bike, whether it's
เวลาฟังข่าวแล้วก็สะท้อนใจนะคะ
whether it's a sporting bike,
วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามเพจ Air P'nong นะคะ ก็จะปรับหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะปรับเพจไปเรื่อยๆเพิ่มเติมหัวข้อที่น่าสนใจไปเรื่อยๆนะคะวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับ viewer ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
Right, well, a little earlier we saw a couple of women talking, and then